ทางธรรมเนี่ย ทางธรรมนี่ก็เอออยู่ด้วยธรรม อยู่ด้วยความบริสุทธิ์เนี่ยอยู่ด้วยคุณศีลคุณธรรมเออเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนะลูกนะแต่ว่าทางโลกนี่โอ้ยไม่ได้มัน มันห้ามใจกันไม่ได้ ขณะปฏิบัติธรรมอยู่ก็กลับไปมันก็เปลี่ยนนะลูกนะนี่ก็ทั้งโลก ถ้ามันไม่จริงจังกับอรรถกับธรรมเนี่ยโหยากนะ <coughs> แม้แต่พระก็ยังเป็นเนี่ยนะ ถ้าไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสจริงๆโหมันยากนะลูกเนี่ยตัวนี้นะ ต้องมีความเชื่อความเลื่อมใสจริงๆเออตอนนั้นเข้า เข้าหลัก เข้าหลักธรรมคำสอนเนี่ยตอนนั้นมันอยู่ได้ มีอะไรก็เข้าสู่ที่ธรรมที่วินัยที่ธรรมที่วินัยก็อยู่ได้นะลูกนั้น เอาธรรมวินัยเป็นเครื่องอยู่ เอาธรรมวินัยเป็นเครื่องฉัน กินกินธรรมกินวินัยถ้าจะพูดถึง นั่นก็ไม่เอาไม่เอาสิ่งอื่นก็มอบกายถวายชีวิตลงที่นั่นก็อยู่ได้ เจอกับทั้งโลกนี้ก็ก็อีกอย่างนะลูกนี่เออเราไม่เข้าไปก้าวก่ายใช่ไหมล่ะเราก็ดูแลเท่าที่ดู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 แลกันได้ แต่ความเมตตาสงสารมันก็มีเนี่ย เวลาเข้ามา <coughs> พึ่ง พาใบบุญเราเออเราก็ดูแลเขาเนี่ยเท่าที่ดูแลเราได้ แต่มันก็ไม่ไม่ไม่สามารถเหนือกรรมได้นะลูกนะ มันก็หากเป็นวิบากกรรมของแต่ละคนแต่ละคนไป อืมแล้วผัวเมียก็อยู่ด้วยกันได้เออมันก็เป็นกรรมที่เขาสั่งสมบารมีมาคู่กันใช่ไหมนะ มันอยู่กันไม่ได้เออมันก็เปลี่ยนผัวเปลี่ยนเมียกันเออมันก็หากเป็น ลักษณะนี้ของสัตว์โลกไม่ว่าเป็นมนุษย์ไม่ว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานมันก็ต้องเป็นกันอย่างนั้น อันนี้พูดถึงว่าเออเราก็เคยเป็นผัวเป็นเมียกันนะมันก็ใช่ แต่ว่าถ้าเราเป็น <coughs> ถ้าพูดถึงว่า เป็นผู้ที่ไม่ ไม่มากๆเรื่องการเออก็ผัวเดียวเมียเดียวมันก็มีความสุขนะลูกนะ ไม่ได้ไปยุ่งเหยิงวุ่นวายไม่เห็นข่าวแต่ละวี่แต่ละวันนี่ก็ ก็นี่แหละก็เรื่องเดียวนี่เรื่องกามนี่นะ ไม่พอนะลูกนะ ไม่พอ พอมีเมียแล้วก็ไม่พอใจก็ไปหาเมียอีกต่อไปต่อไป บางคนก็มีเมียไม่พอก็ไปหาหนุ่มมาเป็นเมียอีก ก็เป็นไปอีกนะสัตว์โลกนี่ดูนะเป็นงั้น เอาก็ว่าเป็นวิบากกรรมเออมันก็ใช่แต่ว่า ถ้าพวกเรามันเข้าใจเรื่องธรรมะนี่มันมันก็ไม่ได้สัมสอนเรื่องของพวกนั้น ก็ผัวเดียวเมียเดียวมันก็แค่นั้นนะลูกนั่น มันก็มีความสุขอยู่นะถ้าจะพูดถึงยกเว้นไม่เข้าใจกันตัวนั้น แต่มันเข้าใจกันแล้วเออก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข มีลูกมีเต้ากันเลี้ยงดูกันไปเดี๋ยวก็ตายจากกันแค่นั้นมันก็ได้ แต่ว่ามันก็ไม่ไม่เอามนุษย์มันก็ไม่เอาอีกมันก็ชอบมีกิ๊กมีก๊อกไปเออนั่นไป อันนี้ก็พูดถึงทางโลก อันนี้พูดนี่ว่าพ่อไม่เคยเป็นนะ อืมไม่เคยมีในในในขันธสันดานเลยเอาพูดงี้นะมันเข้าเข้าใจง่ายดี ในขันในขันธสันดานในสันดานไม่มี ในสันดานไม่มีคำว่ามากๆของพวกนั้นนะ ก็เป็นปกตินะ เป็นคนอื่นคนไกลก็ยุ่งเหยิงวุ่นวายอ้าวแล้วทำไมจึงพากันมากๆเราคิดของเรานะ คือในสันดานสันดอนเรานี่ไม่มีเลยไม่ได้คิดเรื่องของพวกนั้นที่ว่ายุ่งเหยิงวุ่นวาย นั่น อย่างนั้นสมมติว่าเอ้ยก็ปู่ย่าตาทวดเรานี่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมานี่ก็ไม่ได้ยุ่งเหยิงวุ่นวายของพวกนี้นะ ส่วนมากก็เป็นผัวเดียวเมียเดียวสู้ทุกข์สู้ยากร่วมกันจนตายจากกันไปเออตายจากกันไปแล้วเอาคนหนึ่งก็ไปเอาก็หากไม่ผิดตอนนั้นน่ะ ก็คนหนึ่งตายจากกันไปแล้วใช่ไหมล่ะตายจากกันไปแล้วเออคนนี้ก็ยังอยู่อยู่ก็เออก็มีผัวใหม่มีเมียใหม่ไปก็เออ มันก็ไม่ยุ่งเหยิงเอาคนหนึ่งตายจากกันไปแล้ว แต่ทุกวันนี้เฮ้ยไม่ไม่ลูกนั่น ไม่นะมันคนละลูกอ่ะอืมมัน นี่มีลูกตั้งแต่นู่นแล้วเข้าโรงเรียนแล้ว นั่นตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ก่อนให้เป็นนะลูกนะแต่ต้องกันไม่ได้นะ ไม่กล้าจับไม่กล้านี่กันเลยนั่น นี่พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดเราไม่อยู่เอาผิดผีอืมว่าผิดผี แต่ว่าแต่งงานกันแล้วนี่ สามวันนี่ห้ามใกล้กัน นะนี่เป็นอย่างนั้นนะลูกนะ สามวันก็เข้ามาหากัน แต่ละระยะสามวันต้องหาบน้ำไปให้วงศาคณาญาติทั้งคุ้มเหนือคุ้มใต้คุ้มกลางเฮ้ยไปหมดเลยนะ ครบสามวันเมื่อไหร่ นั่นแต่ไงก็แล้วค่อยๆมาอยู่ร่วมกันนะ นี่ไม่เป็นอย่างนั้นสมัยก่อน สมัยนี้โอ้โหมันท้องตั้งแต่นู่นแล้วนะตั้งแต่เรียนหนังสือนู่นนะ คนละโลกเลยนะ นั่นมาเอารุ่นใหม่นั่นนะรุ่นใหม่ยุ่งเหยิงไหมนะ เราจะบอกว่าความยุ่งเหยิงความไม่มีศีลธรรมเออมันก็เข้าไปตรงนั้นนะ แต่ถ้ามันมีศีลธรรมหน่อยมันก็เป็นปกติไม่ยุ่งเหยิงไม่ฆ่ากัน ทุกวันนี้มาฆ่ากันมาฆ่ากันบอกฆ่ากันก็เรื่องเดียวก็เรื่องกามนี่ ลูกเรานึกถึงตองคอยน้อมมาน้อมมาเออมันเป็นเหมือนหลวงปู่พูดจริงไหมเป็นนะลูกนะ เป็นเหมือนหลวงปู่พูดจริงนะน้อมมาน้อมมาก็ มันฆ่ากันก็เพราะว่าเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องความรัก ไม่ความรักไหมแต่ส่วนส่วนมากมันเป็นความใคร่ มันพึงพอใจมันก็ยื้อแย่งฉุดกระชากลากดึงกันเอาไปตามนั้นนะ นั่นมันเป็นอย่างนั้น แต่พอที่ว่าไม่ความพอดีตอนนั้นมันไม่มีความพอ มันไม่พอมันก็ทะเยอทะยานอยากมันก็ทะเลาะกันดิพอทะเลาะกันก็มีเกิดเข็นฆ่ากันนะก็มีเรื่องเป็นราวกันทุกข์ทรมาน มันก็หย่าร้าง หย่าร้างกันไปก็ลูกลูกอยู่กับใครนะ ลูกอยู่กับตากับยาย พ่อก็ไปเอาผัวใหม่เออเมียก็ไปเอาผัวใหม่พ่อไปเอาเมียใหม่นะไปแล้ว ลูกก็ทิ้งไปกับตากับยายเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไป นั่น อันนี้ไม่เคยเจอหน้าพ่อเลยก็มี ไม่รู้ว่าพ่อไปไหนไม่รู้ว่าแม่ไปไหน บางทีก็เจอแต่แม่บางทีก็เจอแต่พ่อนั่น นั่นสังคม ถ้าจะพูดถึงสังคมมนุษย์อืม มันหากเป็นอย่างนี้นานแล้วลูกนั่น แต่ว่าถ้ามันรวมกันได้นี่มันอยู่ในธรรมอยู่ในวินัยหน่อยมีศีลและธรรมหน่อยมันไม่เป็นนะลูกนะเห็นไหมปู่ย่าตาทวดเราเลี้ยงลูกมา นั่นเห็นไหม โอ้ลูกต้องเป็นสิบคนนี่เลี้ยงได้นะ นั่น อันนี้ก็ พ่อกับแม่เรานี่เนี่ยลูก แปดเก้าคนนี่โอ้เลี้ยงสบายเนี่ย ผมไม่ได้ใช้เงินนะลูกเนี่ยไม่มีไม่ได้ใช้เงิน อ่า ก็เนี่ยมีข้าวกับปลาร้าเออไปแล้วเนี่ยอิ่มแล้วแต่ละวันแต่ละวันนี่สามมื้อก็นี่อย่างมากก็ส้มตำนี่นะ อิ่มแล้วนะนี่นี่สมัยก่อนนะ ไม่ได้ใช้เงินเลี้ยงลูกนะ เนี่ยมันง่ายนะลูกสมัยก่อน ลูกก็อยู่ในโอวาทของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่นั่น พ่อแม่พูดแล้วก็คือจบเลยนั่นแล้วไปเลยแต่ทุกวันนี้มันคนละโลก ขวนขวายไปขวนขวายไป หลานคนนั้นเขามี เขาได้นี่ลูกคนนั้นก็ได้นี่เราก็ต้องซื้อให้ลูกเรานะลูกเราต้องต้องไม่ด้อยกับลูกคนอื่นเอาไปมามันก็เลยเกิดตามใจลูกหลานเกิดตามใจลูกหลานพอเติบโตใหญ่ขึ้นมาโตมาเฮ้ยมันคนละโลกเลยอะ เพราะเราไม่ได้เอาศีลธรรมสอนลูกสอนหลาน มันคนละแบบเลยนะลูกนะสมัยก่อนเอาศีลธรรมสอนลูกสอนหลาน ลูกเยอะๆนี่พ่อแม่เรานี่เฮ้ยนั่งรวมกันใน พาข้าวนี่โอ้ยเอาแล้วจุดตะเกียงจุดกระตะบองในสมัยก่อนนี่นะ เอ้าสอนลูกแล้วเนี่ย ถือไม้เรียวสอนลูกแล้ว ไม้เรียวก็เหน็บไว้ในหญ้านั่นแหละในบ้านนั่นแหละ ลูกก็มองดูไม้เรียวพ่อแม่เหน็บไว้นั่น ในเวลาที่จะกินข้าวก็สอนลูกแล้วให้ลูกรักกันนะ โอ้ทุกวันนี้มันคนละอย่างลูกนะนี่แหละสังคมของคนสมัยใหม่ ไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ เปลี่ยนเป็นสภาพไปหมดเลยนะลูกนะนั่นสังคมสมัยปัจจุบันมันเลยเป็นลักษณะ เขาเรียกว่าเสมอกัน คนเสมอกันเด็กเสมอผู้ใหญ่ นะเอาแล้ว เด็กเสมอผู้ใหญ่ลูกเสมอพ่อแม่ สมัยก่อนไม่ได้ คือพ่อแม่พูดแล้วก็คือแล้วไปเลยนะ ผู้หลักผู้ใหญ่พูดไปแล้วก็คือแล้วไปเลย สมัยปัจจุบันนี้มันเป็นสังคมใหม่ นั่นสังคมแล้วบอกว่ามันถูกต้องมันก็ไม่ใช่นะลูกนะ ถ้าเป็นสังคมที่ถูกต้องหน่อยก็ต้องเคารพผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยมันก็เออเขามาจบกันตรงนั้นน่ะ อันนี้ไม่เคารพนี่ พ่อแม่ก็เปรียบเสมือนลูกเลย นั่นนี่ก็มีในพุทธธรรมนายนี่โอ้ก็เหมือนเหมือนอย่างนี้เลยนะ ต่อไปในแวภาคหน้านี่ผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ จะ อยู่ในโอวาทของลูก นะเห็นไหมนะ เป็นคนดีของลูก ลูกพูดอะไรก็ต้องเชื่อฟัง โอ้ในพุทธธรรมนายนี่เป็นเหมือนอย่างนี้เลยนะลูกนะพ่อแม่ต้องอยู่ในโอวาทของลูก อืม ลูกเขาต้องการอะไรก็ขวนขวายไปตามนั้นไม่งั้น ไม่ได้เงินกับลูกเขา ลูกก็ไปทำงานไปทำโน่นทำนี่แม่ต้องอยู่ในโอวาทพ่อต้องอยู่ในโอวาทไม่งั้นลูกเขาไม่ให้เงินใช้ แม่ก็ต้องอยู่ในโอวาทของลูก ถามลูก นะ ทีนี้ลูกก็เลยเป็นใหญ่มันมีอยู่ในพุทธธรรมนายลูกนั่นนี่ ของพระเจ้าปเสนทิโกศลพระสุบินนิมิตของพระเจ้าปเสนทิโกศลนั่น เป็นในปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะ แม่ต้องโอลูกแล้วเอาใจลูกแล้ว ไม่งั้นไม่ได้เงินกับลูกเขาลูกก็ไปทำงานพ่อแม่ก็อยู่บ้าน ต้องเป็นคนดีของลูก ถ้าพูดไม่ดีหน่อยเขาก็ไม่ให้เงินใช้นั่น โอ้นี่พระสุบินนิมิตของพระเจ้าปเสนทิโกศลนี่ส่งผลเลยในปัจจุบันเห็นอย่างนั้นนะ อันนี้ความเคารพเทิดทูนในผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ก็เลยไม่เกิด ไม่มี หัวดำไปก่อนหัวดอนตามหลังนี่เป็นอย่างนั้น นั่น ผู้เฒ่าผู้โออยู่ในโอวาทของเด็ก นี่มันก็เลยยุ่งเหยิงวุ่นวายทั่วประเทศหรือทั่วโลกเลย แต่ละประเทศแต่ละประเทศนี่มันทั่วโลกเลยนะลูกนี่มันเป็นอย่างนี้นะ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ต้องอยู่ในโอวาทของลูกนี่แล้วสิ่งไหนล่ะ นะที่เป็นมนุษย์ล่ะ แทบจะไม่มี พ่อแม่ก็ไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ คลอดลูกออกมาก็เหมือนสัตว์เดรัจฉานแล้วตอนนี้นะไปหาอยู่หากินไปนะ พอหาอยู่หากินพอแก่นะก็กลับมาบ้านลูกก็หาอยู่หากินต่อไป นั่นผู้เป็นพ่อคุณแม่ก็ต้องอยู่ในโอวาทของลูกต่อไปอีกนะมันหมุนกันไปหมุนกันไป ทั่วโลกดินแดนเป็นหมดนี้ อันนี้ความที่ว่าความยำเกรงกันความเคารพเทิดทูนกัน ในผู้เป็นครูผู้เป็นบาผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ไม่มีเลยอ่ะ เมื่อตอนนี้ไม่เกิดสังคมเป็นแบบนี้มันฟอนเฟะมันก็เป็นเหมือนสังคมของสัตว์เดรัจฉานมันไม่เหมือนสังคมของมนุษย์ อ่อนน้อมถ่อมตนไม่มีเลยลูกระหว่างพ่อแม่ อันนี้ที่พูดนี่ไม่ไม่จะว่าตำหนิติเตียนใครนั่น นั่นคือมันเห็นมาอย่างนั้นนะแต่ที่ว่าหลวงปู่ไม่เคยเป็นไง ก็พ่อกับแม่เรานี่เฮ้ยเราไม่เป็นปกติของเราสมัยก่อน กราบพ่อกราบแม่ทุกวันพระ ฟังโอวาทของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ แต่พ่อพ่อแม่เราก็ไม่ค่อยมีโอวาทอะไรใช่ไหมล่ะ เราก็ฝักใฝ่ในธรรมะ เราก็ได้โอวาทของเราที่สอนเรา ในบางครั้ง <coughs> พ่อแม่ลำเอียงเราก็เพียรพยายามที่จะพูดให้พ่อแม่เข้าใจเรื่องรักลูกแต่นี้เราก็ไม่ได้สอนพ่อแม่นะ แต่เราก็ขอโอกาสพ่อแม่พนมมือนั่นเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นนะ มันบางบางทีนี้ลูกก็สับสอกันใช่ไหมล่ะ พ่อกับแม่ก็ไปเชื่อไปคนอื่นเสียไปเสีย ไม่เป็นกลางเพราะเป็นกลางเองพอเกิดลูกทะเลาะเบาะแว้งกันลูกก็เกิดเกลียดพ่อชังแม่ขึ้นมานั่นน่ะมันเป็นงั้นน่ะ แต่ว่าถ้าพ่อเป็นกลางนี่เออมันก็เป็นปกติใช่ไหมนะ อันนี้เราเนี่ยไม่ได้ อืม <coughs> ถ้าพ่อลำเอียงไหนแล้วก็ขอโอกาสพนมมือนะเอาเรื่องอย่างนั้นเรื่องอย่างนั้น ถ้าใครผิดใครถูกก็คือยกไปตรงนั้นน่ะ พ่อก็ฟังนะแม่ก็ฟัง แต่ลูกนี่ก็ มีความเคารพพ่อแม่ทุกคนแต่ว่าถ้าพ่อแม่เป็นกลางถ้าพ่อแม่เป็นกลางหน่อยก็รักลูกเสมอกันนี่เออ ลูกก็จะไม่ไม่มีความคิดที่เลยๆตามๆกับผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่นะ ไม่ได้สร้างบาปบาปหมาก็ใช่อยู่ ถ้าลูก ด่าพ่อด่าแม่หรือไม่พึงพอใจมันก็หาเป็นกรรมตัวนี้ต่อภพต่อชาติแต่ว่าทำยังไงล่ะจะไม่ล่ะลูกจริงๆจะไม่คิดเลวทรามกับผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่อ่ะพูดว่าผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ก็ต้องทำหน้าที่ผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่สมบูรณ์นั่น นั่นเราเป็นอย่างนั้นนะลูกเนี่ยมันก็ปกติ นั่นลูกเยอะๆก็ดูแลกันนั่น เคารพผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่นั่นตลอดตลอดไม่เหมือนปัจจุบันนะลูกนะ เฮ้ยปัจจุบันนี้พ่อแม่พูดไม่ได้นะ ลูกซัดก่อนเลย นั่นพ่อแม่ก็เงียบ มันไม่เงียบไม่ได้ที่ ใช่ไหมล่ะ ไม่เงียบเขาก็ไม่ให้เงินใช้ที่ นั่น ก็ต้องค่าโทรศัพท์โทรแก๊ปนั่น แม่ก็ต้องถ้าประบาทลงของเกินก็ก็ก็ไม่เชิงอะ ก็อยู่เป็นงั้นอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ตามปกติของคนสมัยใหม่ นั้นผู้เฒ่าผู้โอผู้เป็นพ่อแม่ก็ปรับสภาพเป็นคนสมัยใหม่ ลูกก็เป็นคนสมัยใหม่ ไอ้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่คนสมัยใหม่ที่ใช่ไหมล่ะนู่นมันตั้งแต่กำเนิดนู่น นั่นเห็นไหมลูกนั่นตั้งแต่มนุษย์ยังไม่เป็นมนุษย์นู่นเป็นลิงเป็นข้างมาอยู่นู่นนั่น เป็นกำเนิดตั้งแต่ต้นนู่นนั่นมันไม่รู้บุญไม่รู้บาปเนี่ยไม่เลิกกลับสภาพเก่าไง อันนี้ทุกคนบอกว่ามันเป็นมันเป็น เขาเรียกว่าคนใหม่คิดใหม่ทำใหม่มันไม่ใช่ที่ นู่นมันเลยไปตั้งแต่ การเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ที่เป็นลิงเป็นข้างนู่น มันยังไม่มีความยังไม่มีบุญไม่มีบาปมีอะไร มันก็ลิงมันก็ข้างนี่แหละ เพราะว่าสมัยก่อนมนุษย์ ถ้า <coughs> จะพูดถึงนะไม่มีเรื่องเล่ามาเรื่องเล่ามา มนุษย์มีน้อยนิด ตั้งแต่ อะไรล่ะตั้งแต่ปู่สังกัสสาญาสังกัสสีนู่น นู่น ไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีพ่อไม่มีแม่สมสู่อยู่กันมาสมสู่อยู่กันมา ก็เผื่อว่าจะให้เผ่าพันธุ์ของมนุษย์ มันมากขึ้นมากขึ้น อันนี้เป็นนิทานที่จะพูดถึงก็ไม่มีในหลักคำสอนลูกนี่เป็นนิทาน ปู่ย่าตาทวดเล่าต่อกันมาเล่าต่อกันมา อืม ปู่สังกษาญาสังกสีนู่นตั้งแต่นู่น มันก็ไม่ไม่ใช่มนุษย์เนี่ย พอปั้นลูกปั้นหลานขึ้นมาก็ให้ลูกหลานสมสู่อยู่กันนั่น แต่ลูกหลานออกมาก็เป็นหญิงเป็นชายก็สมสู่อยู่กันออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆมันไม่มีว่าพี่ว่าน้องว่าพ่อว่าแม่วงศาคณาญาตินั่นคือเผ่าพันธุ์ของการเล่าขานสืบต่อกันมา ไม่ได้อยู่ในพระไตรปิฎกนะไม่มีเท่านั้นนะ เป็นผู้เฒ่าผู้เล่าต่อกันมาเล่าต่อมาจริงได้แค่ไหนก็เป็นนิทาน นิทมนิทาน จะจริงได้แค่ไหนเดี๋ยวนี้มันเป็นแล้วนี่ ถ้าเป็นเหมือนที่ปู่ย่าตาทวดเล่าให้ฟังนี่เดี๋ยวนี้เป็นใช่ไหม ไม่มีพี่ไม่มีน้องเนี่ยไม่มีพ่อไม่มีแม่สมสู่อยู่กันนั่นพ่อกับลูกเอากันแล้วนั่น เห็นไหมล่ะ อันนี้เราหลวงปู่ไปจำพรรษาอยู่ที่นครสวรรค์ หิตบัวหลวง มันชื่อไอ้บัวหลวง มีลูกอยู่เก้าคนสิบกับเมีย ลูกสาวหมดนี่เนี่ยเก้าคนนี่นะ ก็เลยสิบกับผู้เป็นเมียนี่แหละ พอลูกสาวพอลูกมันโตหน่อยนี่ลูกไอ้บัวหลวงมันโตนี่ไอ้บัวหลวงมันกินเรียบเลยเนี่ย ท้องทุกคนเลย เนี่ยลูกเข้าใจไหม เมียเป็นเมียของพ่อทุกคนเลย ท้องทุกคนเลย นี่สมัยที่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดเนี่ย หลวงปู่จำพรรษาอยู่ที่ นครสวรรค์อยู่ที่ ทุ่งใหญ่นเรศวรเมื่อขาแข้งนั่น ชายทุ่งใหญ่นเรศวรพอสอบฟากอยู่นั่นน่ะ ที่หมู่บ้านเล็กๆก็ สิบกว่าหลังก็ทำ สอบฟากให้พ่ออยู่นั่น เนี่ยก็ไอ้บัวหลวงนั่นมาฟากภูไปตรงนั้นน่ะ เนี่ย ลูกสาวเก้าคนนี่มันกินเรียบเลยนะ มันเป็นมนุษย์ไหมล่ะ ท้องหมดทุกคน คนสุดเอ้ยท้องแปดคนคนที่เก้านี้ พอพ่อทำปุญญีปุญญามันมันก็หนีหนีไปกรุงเทพ นี่คนนี้รอดมันไม่ท้องหรือว่ามันไปท้องข้างหน้าคือมันหายจากวงตระกูลไปเลย ทีนี้ไอ้บัวหลวงมันก็เลย ถ้าพูดถึงว่าสิบกับเมีย สิบกับแม่สิบกับเมีย อันนี้อีกลูกสาวคนหนึ่งหนีไป ลูกสาวคนหนึ่งหนีไป เหลือแปดเก้ากับเมียท้องหมดเลย ลูกลองนึกดูนะมันก็เหมือนหมานี่ใช่ไหมลูกเนี่ยมันไม่เหมือนมนุษย์เลยนะไม่มีความรู้สึกนึกคิดอย่างดีเลยนะ มันมีความรู้ไอ้สึกนึกคิดอย่างเลวทั้งนั้นเลยนะ ไหนก็เป็นวิบากกรรมมันที่ พอเป็นวิบากกรรมมัน พอลูกท้องโตท้องโตขึ้นมา คลอด คลอดไล่เลี่ยกันนี่นี่คลอดไล่เลี่ยกัน ลูกนี่หัวปีท้ายปีนะลูกนั่นลูกหัวปีท้ายปี คือเป็นสาวดูแลเพียบกันหมดเลยนะทั้งเก้าคนนั่น หัวปีท้ายปีนะหัวปีท้ายปีนะลูกของคนลูกของอีตาบัวหลวง เป็นวิบากกรรมยังไงก็ไม่ทราบพอลูกมันท้องหมดเนี่ย มันคิดได้ยังไงหรือไม่ทราบหรือเป็นวิบากกรรมหรือของไอ้บัวหลวงไงก็ไม่ทราบมันเลยไปผูกคอตาย อยู่ที่วัดนั่นน่ะ วัดที่เลยไปสะดือดงเลยข้ามภูไปนั่นน่ะที่พาลูกไปนั่นน่ะ นั้นพอมันตายปั๊บเนี่ยมันยังเฮี้ยนนะไอ้บัวหลวงนี่ นะ เอ๊ะแล้วทำไมมันจึงไม่ได้ตกนรก ถ้าจะพูดถึงนะลูกนะ มันก็ไม่ได้ผิดผัวผิดเมียหรือไม่เป็นไรก็ลูกของมันเนี่ยใช่ไหมล่ะ นั่นเรื่องของเรื่องมัน นี่มันก็เฮี้ยนดิ หลวงพ่อหลวงตานั่นไม่ยอมให้มันเผาในวัดเลยนะ กูไม่ไปเผาหรอกนี่นี่มึงก็ไปเผาที่อื่นนะ วัดนี้ไม่รับมึงมันจะมาผูกผูกคอตาย ที่วัดนี้ก็ตามแต่กูจะไม่เผาให้มัน เดี๋ยวมันจะมาข่มขืนผีในวัดกูแกว่างี้นะนี่วัดข้ามไปนั่นนะ เขาก็เลยเอาบัวไอ้บัวหลวงไปฝังนะ ฝังอยู่ที่นามัน ทีนี้มันยังเฮียนเนี่ยนะ หมูมันมาจากเมืองนอกปีตีพ่อไปอยู่นั่นนะหมูมันมาจากเมืองนอกซื้อรถมอเตอร์ไซค์ ไอ้บัวหลวงผีไอ้บัวบัวหลวงมันไปตอนเช้าเลยมันไปรับเนี่ยมันไปรับ เพื่อนมันเพื่อนที่รักกันมากนะเพื่อนไปเมืองนอกกลับมา สดสดร้อนร้อนกลางวันแสกๆเลยนี่นี่เห็นไหมล่ะ มันเป็นเปรตเป็นผีระดับนั้นเลยนะนี่ไอ้บัวหลวงนี่นะ มันไปรับเพื่อนมัน อ๋อเพื่อนเขาซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่เลยมันก็ขึ้นนั่งซ้อนกับเพื่อนเอ้ยมึงมากับใครวะไอ้บัวหลวงกูมาคนเดียวกูมารับมึงว่างี้นะ เออนี่นี่เพื่อนมันก็ขับมอเตอร์ไซค์ เนี่ยไอ้บัวหลวงมันก็นั่งซ้อนท้ายมาก็เอาบุหรี่ให้กันสูบ ผู้เป็นเพื่อนก็เอาบุหรี่ให้เพื่อนสูบเฮ้ยกินอะไรวะหมู อุ้ยหมาคงตายแถวนี้แหละว่าเห็นไหมไอ้บัวหลวงอ่ะ เฮ้ยดูที่ลูกมันเฮี้ยนขนาดไหนเนี่ยไอ้เพื่อนก็ไม่ทราบว่าเพื่อนตัวเองตายด้วยนั่น ขี่รถมาขี่รถมาก็เลย บ้านนั้นก็มันก็เลยมามาถึงไอ้วัดนี้ก่อนไงเนี่ยวัดวัดนี้มันจะข้ามฟากภูไปนั่นน่ะพอมาถึงวัดเอ้ยบอกเพื่อนเนี่ยจอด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  อืมเขาจะลงเขามีธุระกับ ไอ้หลวงพ่อหลวงตาอยู่นี่แหละว่างั้นน่ะ ผีไอ้บัวหลวงมันก็เลยลง เพื่อนไม่ทราบนะเพื่อนไม่ทราบอ่ะเอาก็บุหรี่ก็ให้เพื่อนสูบมา สองสามตัวนู่นนี่อืมนั่นน่ะเรื่องนี่นี่เรื่องพิจารณาดูนะลูกนะมันเป็นเปรตขนาดไหน เนี่ยวิบากกรรมในปัจจุบันเนี่ยมันส่งผลเลยนี่ พอเพื่อนมันไปถึงบ้าน ก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้หมู่ให้ให้เพื่อนฟังว่าเอ้ยไอ้บัวหลวงมันมันดีวะว่าอย่างนี้นะเออมันคิดถึงเรามันนู่นน่ะมันไป รับเราอยู่ที่บขสนู่นว่าอย่างนี้นะ พอได้ยินว่าไอ้บัวหลวงบัวหลวงไหนวะญาติว่าเอ้าก็ไอ้บัวหลวงเพื่อนเราโอ้ยตอนนี้ก็ญาติก็เล่าให้ฟังที่เฮ้ยมันตายแล้วอะ มันตายนานแล้วไอ้บัวหลวงนั่นมันเป็นอย่างนี้เล่าให้ฟังพอรู้ว่าไอ้บัวหลวงตาย จริงๆแล้วก็ก็พูดให้ฟังนะไม่ไม่ใช่นะมันก็นั่งรถมาด้วยกันนี่แหละอุ้ยเอาไปมาก็ทั้งหมู่บ้านมาพูดให้ฟังพอทราบว่าไอ้บัวหลวงมันเป็นผีไปรับนี่นะ คุยจับแค่หัวโขนเลยนะ ผมร่วงหมดเลยนะนี่ เนี่ยอีตาเลยพ่อลืมแล้วนั่นมันฟากกูไปนั่นแหละจะดือดงไปนั่น เนี่ยพ่อพูดถึงว่า คนเรามันไม่มีธรรมะ มันเป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วนะมันเป็นอย่างนี้นะ นี่สมัยนี้มันเป็นนะ อันนี้ปีสี่สิบแปดปีสี่สิบปีสี่สิบแปดนะปีปีสี่สิบเจ็ดปีสี่สิบแปดนะปีนั้นนะนะนี่ไอ้บัวหลวงมันเป็นน่ะนะ มันน่าคิดไหมลูกนะ แล้วลูกจะอยู่ยังไงล่ะ นั่น เมียเนี่ย นับกับแม่นับกับลูกเก้าคนนับกับแม่เป็นสิบ ไอ้บัวหลวงมันผูกคอตายแล้วลูกจะอยู่ไงอ่ะ มันเป็นเมียมันทุกคนแล้วคลอดออกมานี่จะอยู่กันยังไง เราเลยไม่ไปสืบไปถามดูนั่นเราก็โอ้มันสลดสังเวชนะลูกนะ นั่นไม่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 มีคุณธรรมว่าเป็นพ่อเป็นลูกเลยอ่ะ นั่นพี่หาจาตานมาเกิดหรือไง หรือหมูหรือหมามาเกิดหรือไงนี่ลูกลองนึกถึงตองดูนะนี่คนไม่มีธรรมะของใจมันเป็นอย่างนี้นี่พูดให้ดูกันหลานฟัง อันนี้มันปรับสภาพ ในคนเรานี่มันไม่มีคุณธรรมไม่มีคำว่าพ่อว่าแม่ว่าลูกว่าหลานว่าเหลน มันเป็นสัตว์เดรัจฉานไปอันนี้ถ้าเราเข้าใจเรื่องธรรมะเราอยู่อย่างผาสุกเย็นใจได้นะลูกนะไม่มีว่าที่จะปีนเกลียวจากคุณธรรมคุณงามความดีพ่อก็คือพ่อแม่ก็คือแม่ลูกก็คือลูกหลานก็คือหลานเป็นปกติอยู่อย่างผาสุกเย็นใจนะก็ได้แต่คิดนะลูกนะคงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะสังคมสมัยใหม่ ก็ดังที่เห็นกันทั่วโลกดินแดนทุกทรมานก็เรื่องเดียวนี่เรื่องกามเรื่องเดียวนี่แหละ มันออกไม่ได้เอ้าก็แล้วแต่นะแต่เราอย่าเป็นนะลูกนะเราน้อมเข้ามาสู่ธรรมสู่ธรรมสู่วินัย ดูให้มีความสุข เมื่อตายไปก็จะมีความสุขนะลูกนะก็มีแค่นั้นนะ มีอยู่ก็คือคอยความตายแค่นั้นนะ ไม่มีไม่รอดสักคนนะลูกนะก่อนที่จะตายนี่สร้างคุณงามความดีสุดๆไม่ดีเลยเออนั่นถ้าเราทำได้เราก็จะมีความสุขทั้งปัจจุบันและอนาคตอ่ะก็ขออนุโมทนาลูกสาธุลูกทางธรรมนะ ทางธรรมนี่ก็เอออยู่ได้ทำ